เคยไหมครับแต่งบ้านเนี่ยหลุดธีมตลอดไม่รู้ว่าเรียกว่าสไตล์อะไรนะครับวันนี้เนี่ยมีวิธีแก้แล้วนะครับซื้อบ้านใหม่ไปเลยที่แต่งพร้อมอยู่นะครับจะเป็นยังไงไปดูกันเลย สวัสดีครับ Nett RemaxGreenway ครับวันนี้เน็ตอยู่ที่โครงการ Zerene Kallapaphruek นะครับเป็นโครงการบ้านเดี่ยวที่มีลูกบ้านอยู่ประมาณสัก 64 ยูนิตเท่านั้นเองนะครับวันนี้เน็ตมีบ้านสวยๆมาแนะนำแต่ก่อนอื่นขออนุญาตอธิบายทำเลก่อนนะครับ จุดสังเกตวิธีการมาโครงการค่อนข้างง่ายครับโครงการเนี่ยจะอยู่ติดกับสำเพ็ง2เลยนะครับส่วนการเดินทางเข้าเมืองเนี่ยก็สามารถทำได้ง่ายๆนะครับสามารถเข้าสาทรได้โดยการตรงไปแล้วก็ขึ้นสะพานสาทรเดี๋ยวตามเน็ตไปดูบ้านด้านในกันเลยครับ และเน็ตก็ยืนอยู่ที่หน้าบ้านนี้แล้วนะครับบ้านที่เน็ตนำมาเสนอนะครับเป็นบ้านเลขที่ 18/62 จะสังเกตได้ว่าบรรยากาศที่อยู่รอบๆตรงนี้ต้นไม้ใหญ่เยอะน่าอยู่มากนะครับแล้วก็เป็นบ้านที่อยู่บนถนนเมนด้วยข้อสำคัญเนี่ยลองดูครับว่าข้างๆเนี่ยดีไซน์สถาปัตยกรรมเนี่ยเป็นทรงโมเดิร์นแล้วก็ที่เน็ตชอบเลยคือบ้านหลังเนี่ยไม่มีสายไฟอยู่หน้าบ้านนะครับแล้วก็ได้ความเป็นหลังมุมที่มี setback อยู่ห่างจากบ้านหลังอื่นพอสมควรครับเดี๋ยวตามเน็ตไปดูด้านในกันเลยครับ พอเข้ามาเนี่ยก็จะเป็น ramp นะครับสามารถจอดรถได้2คันเลยแล้วก็ประตูที่เป็นประตูปิดตรงนี้ครับเป็นระบบไฟฟ้าด้วยใช้จากรีโมทสั่งการได้เลยนะครับ พอเข้ามาเนี่ยก็จะมีพื้นที่บ้านพอสมควรมีพื้นที่ดินเนี่ยมากถึง63ตารางวานะแล้วก็พื้นที่ใช้สอยเนี่ย243ตารางเมตรเลยเดี๋ยวตามนี้มาดูเลยครับ ตัวรอบๆบ้านเนี่ยก็จะ ปูพื้นหญ้าไว้นะครับ ทำให้มันมีความรู้สึกว่าแบบว่าอยู่ท่ามกลางสวน แล้วก็ความเป็นหลังมุมตรงเนี้ยครับมันจะติดกับพื้นที่ส่วนกลางทางด้านซ้ายมือนะครับเดี๋ยวเนจะแพนให้ดูว่าตรงเนี้ย มันเลยไม่มีระยะประชิดจากบ้านอื่นๆนะครับพอตรงมาเนี่ย ก็จะเป็นส่วนที่แบบเราสามารถ enjoy สวนข้างๆบ้านได้นะครับ เช่นแบบในวันแบบสบายๆอากาศไม่ร้อนแบบวันนี้ครับเราก็สามารถแบบเอามานั่งชิงช้าแล้วก็อ่านหนังสือตรงนี้ได้ฟังเสียงน้ำพุน้ำผุดตรงนี้ก็ได้แบบสบายๆครับผม ส่วนทางซ้ายมือตรงนี้ครับมันก็จะเป็นส่วนที่มันเชื่อมต่อกับห้องอาหารนะครับที่เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูบ้านด้านในอีกเหมือนกันนะครับ จะสังเกตได้ว่า พื้นที่รอบๆบ้านตรงเนี้ย มันสามารถจัดแล้วก็ตกแต่งให้มันน่าอยู่ได้แบบดีเลยนะอย่างไอเดียที่เนชชอบอย่างสวนตรงเนี้ยมันทำให้ชวนนึกถึงแบบอังกฤษอังกฤษหน่อยนะครับ ก็น่ารักดีครับเป็นสวนที่แบบมุมโปรดเน็ตว่าใครหลายๆคนก็น่าจะชอบ ส่วนตัวของหลังบ้านนะครับเน็ตขออนุญาตพาดูนะเพราะว่าบ้านหลังเนี่ยมันอยู่มีอายุประมาณสัก10 ปีแล้วแต่ว่าโครงสร้างมันค่อนข้างดีจะสังเกตได้ว่ามันไม่มีรอยทรุดหรือว่ามีรอยอะไรเลยนะครับ ก็จะติดตั้งแทงน้ำไว้ให้เรียบร้อยแล้วแล้วก็ ทางด้านข้างนะครับตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นห้องเมดอีกห้องหนึ่งแล้วก็มีห้องน้ำในตัวด้วยนะครับ ทำหลังคาไว้ให้เรียบร้อยกันสาดนะครับเผื่อในกรณีที่แบบเราสามารถตากผ้าเนี่ยก็สามารถตากตรงนี้ได้เลย เดี๋ยวเราเข้าไปดูภายในตัวบ้านกันเลยครับ และเนก็เข้ามาอยู่ในบ้านหลังนี้แล้วนะครับพอเข้ามาแล้วความรู้สึกแรกเลยคือมันสว่างมากๆนะครับแล้วก็ถ้าดูกันจริงๆแล้วบ้านมันค่อนข้างมี detail แล้วก็บ่งบอกสไตล์เป็นของตัวเองมากๆนะครับ พอเราดูรอบๆเนี่ยมันจะสังเกตได้ว่าบ้านหลังเนี้ยมีการ mix and match ระหว่างแบบ Colonial แล้วก็ Britishcottage นะครับที่เรียกว่าเป็นบ้านที่ใฝ่ฝันของใครหลายๆคนเดี๋ยววันนี้เนทพาชมครับว่า บ้านหลังเนี้ยมี detail อะไรซ่อนอยู่บ้างแล้วก็ฟังก์ชันการใช้งานเป็นยังไงเดี๋ยวเริ่มกันตั้งแต่ทางเข้ามาเลยนะครับพอเดินเข้ามาเนี่ยก็จะเจอโถงขนาดใหญ่นะที่มันออกโทนสีขาวนะครับปูกระเบื้องขนาดใหญ่ไว้ให้แล้วแล้วก็ ทำเป็นห้องนั่งเล่นที่มีระยะดูทีวีค่อนข้างกว้างเลยอย่างทางซ้ายมือของเน็ตตรงเนี้ยครับมันสามารถวาง L shape โซฟาได้แบบขนาดใหญ่ประมาณสัก 5-6 ที่นั่งนะครับแล้วก็มีระยะดูทีวีประมาณสัก4 เมตรสามารถวางทีวีได้แบบขนาดใหญ่มากกว่า 55 นิ้วก็ยังสามารถวางได้นะครับแต่ที่เป็นจุดเด่นของห้องนี้เลยเนี่ยคือการ build in นะครับเริ่มกันตั้งแต่รอบๆของห้องนะครับมีการ build in ตัวของเบิ้ลไม้เข้าไปแล้วแล้วก็ทำฉลุเป็นงาน detail นะครับติดกระจกไว้ให้เรียบร้อยแล้วก็ส่วนด้านบนเนี่ยเล่นระดับแล้วก็วาง chandelier ห้อยลงมาแบบเป็นโคมระย้าสวยมากๆเลยนะครับ ส่วนทางด้านขวามือตรงนี้ครับก็จะ built in ไว้ให้แล้วเป็น top หินสีขาวนะครับแล้วก็ลิ้นชักตรงนี้สามารถใส่ของกระจุกกระจิกแบบนี้ก็ได้เลย นะครับส่วนด้านหลังเนี่ยก็เบิ้ลไม้ไว้ให้การจะติดทีวีลงไปสามารถทำได้ง่ายกว่าแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยมันยังซ่อนสายไฟได้ละเอียดกว่านะครับส่วนต่อมาจะเป็นห้องทานอาหารละนะครับในกรณีที่สมมุติว่าเราอยากจะแบ่ง partition เนาะไม่อยากให้แอร์มันแบบกระจายทั่วห้องเราสามารถปิด ประตูตรงนี้ได้เลยเนี่ยครับเป็นบานเลื่อนทำมาสวยเลยสไตล์ colonial และส่วนเชื่อมต่อนะครับระหว่างห้องนั่งเล่นมันก็จะเป็นส่วนของโถงกินข้าวนะครับซึ่งจัดเตรียมโต๊ะมาให้ดูแล้วว่ามันสามารถวางที่นั่งได้ประมาณสัก 4-5 ที่นั่งตรงนี้เลยแต่ว่ามันจะฟินแค่ไหนครับเวลาเรากินข้าวเนี่ยแล้วมันสามารถ take view ที่อยู่ตรงข้างหน้าเราตรงเนี้ยครับ จะเป็นวิวสวนนะแล้วก็แบบจัดสวนหย่อมเล็กๆน่ารักน่ารักแบบนี้ เวลากินข้าวไปก็แบบสามารถแบบมองวิวสีเขียวๆได้สบายตาดีครับ อย่างตรงเนี้ยครับมันจะหันไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้นะ ข้อดีเลยคือพอเป็นทิศตะวันออกเนี่ยปกติแต่มันจะออกยามเช้าใช่ไหมครับ พอเรามานั่งอยู่ที่ห้องนั่งเล่นเนี่ยหรือว่าห้องทานข้าวช่วงประมาณสักบ่ายๆอากาศมันก็จะไม่ร้อนนะครับ ได้ วิวที่มันเปิดโล่งเพราะว่าเป็นหลังมุมด้วยนะ ส่วนต่อมาเนี่ยมันก็จะเป็นห้องครัวละที่เน้นว่าใครหลาย ๆ คนเนี่ยต้องการเลย แล้วก็ใฝ่ฝันว่าอยากจะได้ครัวแบบเนี้ยสีเขียวๆออก earth tone นะครับ มันทำให้แบบมีความรู้สึกว่าเวลาทำอาหารน่ะ มันสามารถมีความละเอียดมีสมาธิมากขึ้น อยากจะรังสรรค์อาหารออกมาเป็นแบบอาหารชิ้นโปรดให้กับคนในครอบครัวกิน หรือว่าจะแบ่งปันไปให้กับคนรอบๆข้างกินด้วยนะครับ ตรงนี้ก็จะ built-in มาให้เรียบร้อยแล้ว มันก็จะมีตัวของ island ไว้ให้ พื้นที่ที่ทำ pastry หรือว่าจะเป็น Bakery แบบนี้ก็ได้นะครับเนี่ยว่ามีความสุขแน่นอน ตัวครัวเนี่ยจะ built-in มาให้นะครับ ตั้งแต่พื้นถึงฝ้าเลย ก็จะ มีช่องเก็บของกระจุกกระจิกค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็ ที่เน็ตบอกไปว่าบ้านหลังเนี้ยมันมีความเป็น detail พอสมควรนะครับ ที่แบบ คนขายเนี่ยใส่เข้าไปใส่ใจเข้าไปมากๆนะครับ แบบยกตัวอย่างเช่น ตัวที่จับตรงนี้ครับ ยังเปลี่ยนหมดเลย แล้วก็เป็นคนไปเลือกสรรหาเองนะครับ เป็นทองเหลือง แล้วก็มี detail ความวินเทจอยู่ข้างในนะครับ เดี๋ยวเน็ตจะ insert ภาพไว้ให้นะครับ ส่วนทางด้านขวาเนี่ยก็จะเป็น sink ที่เรียกว่า built-in มาค่อนข้างดีนะครับ หลุมลึกเลย เวลาเราล้างจานเนี่ยน้ำมันก็จะไม่กระเด็นขึ้นมา แล้วก็ตรงเนี้ย มันยังสามารถแบบ เอามาฉีดนู่นฉีดนี่เวลาทำความสะอาดมันก็จะง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นแบบ top สีขาวทำความสะอาดง่ายเหมือนกัน แล้วก็ตรงนี้จะไม่ใช่ตัวหินนะครับ เวลาเราเจอกรดหรือว่าเจออะไรเนี่ย มันยังสามารถทำความสะอาด แล้วก็ไม่ทำให้มันเป็นคราบฝังแน่นได้นะครับ ส่วนตัวของตรงนี้ก็จะทำช่องใส่เตาอบไว้ให้เรียบร้อยแล้ว แฟนทำขนมเนี่ยว่าชื่นชอบบ้านหลังนี้แน่นอนนะครับ ต่อมาเนี่ยก็จะเป็นครัวปิดละ ใครที่แบบมองหาการทำอาหารจริงจัง มันก็แบบสามารถทำได้แบบเต็มที่เลยนะครับ เพราะว่าทำประตูปิดมาให้เรียบร้อย ค่อนข้างแบบ ทำได้จริงจังเลยนะครับ เข้ามาดูกันเลยครับ ขนาดครัวไทยเนี่ยก็ยังมี detail พอสมควรนะ การจัดวางกระเบื้องที่มันออกโทนสีแตกต่างกันทำให้มันมีชีวิตชีวามากขึ้น นอกจากความอบอุ่นแล้วอ่ะมันยังซ่อนความสนุกสนานไว้ด้วยตอนทำอาหาร บ่งบอกได้เลยว่าบ้านหลังเนี้ยคนที่อยู่เนี่ยน่าจะชื่นชอบการทำอาหารพอสมควรนะครับ ตรงนี้ก็จะจัดเตรียมที่ไว้ให้สามารถแบบวางเตาอบขนาดใหญ่แบบนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็เตาขนาด 6 pot ที่เป็นเตาแก๊สสามารถใช้ที่บ้านได้แบบจริงๆจังๆเลยนะครับ ส่วนประตูข้างหลังเนี่ยก็จะเป็นส่วนที่ออกไปด้านข้างของอาคารของตัวบ้านนะครับ แล้วก็ทางด้านขวามือเนี่ยเดี๋ยวก็จะเป็นห้อง maid อันนี้ก็จะเป็นครัวไทยที่เน็ตว่าทุกๆคนใฝ่ฝันนะครับ เดี๋ยวตามไปดูส่วนอื่นๆของตัวบ้านกันเลยครับ ก่อนจะขึ้นไปชั้น2นะครับ อยากจะให้ดูอย่างหนึ่งว่าบ้านหลังเนี่ยมันตอบโจทย์กับฟังก์ชันการใช้งานหลายๆรูปแบบนะ อย่างใครที่มีผู้สูงอายุนะครับ มีห้องนอนของท่านอยู่ชั้น1เลย นะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบพื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสที่มีขนาดใหญ่พอสมควรนะครับ built-in ไว้ให้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ยังสามารถใส่เตียงขนาด 5 ฟุตได้แบบสบายๆ แต่ว่าที่เป็นไฮไลท์เลย ปกติแล้วอ่ะชั้น1อ่ะบางทีมันจะรู้สึกว่าอึดอัดนะครับเวลาอยู่ แต่ว่าบ้านหลังเนี้ยดีไซน์ค่อนข้างดีตรงที่ว่าเขาตีทะลุไปเลยนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยจะเป็นปูนแล้วก็มีช่องหน้าต่างเล็กๆ แต่ว่าตอนเนี้ย เอาปูนออกไปหมดเลยนะครับ แล้วก็ตีประตูแบบบานสไลด์แบบนี้ครับ ให้มันแบบสามารถเปิดออกไป take view ตัวของสวนข้างล่างได้ ถึงแม้ห้องนอนของผู้สูงอายุจะอยู่ชั้น1นะครับ แต่ว่าเขาสามารถ enjoy view ที่เป็นพื้นที่สีเขียวได้นะครับ ที่มาอยู่ที่เนี่ยผู้สูงอายุก็จะรู้สึกมีความสุขนะครับ สังเกตได้เลยว่าแบบพอช่วงบ่ายๆก็จะออกไปรดน้ำต้นไม้ สามารถทำกิจกรรมได้แบบเล็กๆน้อยๆก็มีความสุขดีครับ เดี๋ยวตามไปดูห้องน้ำที่อยู่ข้างๆกับห้องนอนผู้สูงอายุตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็จะเป็นห้องน้ำที่สามารถอาบน้ำได้ แล้วก็มีกระจกนิรภัย แต่ว่าสิ่งที่เน็ตชอบตรงที่ว่าห้องน้ำตรงเนี้ยมันมีแสงธรรมชาติเข้าจากทางด้านขวานะครับ มันทำให้แบบจะไม่รู้สึกว่ามันมีความชื้นหรือว่าอับเกินไปนะครับ ก่อนจะขึ้นไปชั้น2นะครับ ตรงเนี้ยมันก็จะเป็นส่วนที่เราสามารถเก็บของกระจุกกระจิก อย่างรองเท้าเนี่ยสามารถเก็บตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ของที่ ไปเที่ยวมาก็สามารถจัดวางแล้วก็ตกแต่งตรงนี้ได้นะครับ เดี๋ยวตามเน็ตขึ้นไปดูชั้น2กันเลยครับ พอเดินขึ้นมาแล้วอะครับบ้านหลังเนี้ยจะไม่ใช่แค่บันได แต่ว่าจะสั่งตัดพรมไว้ให้เรียบร้อยนะครับ สีออกแนวแบบ colonial ทำให้ชวนนึกถึงการดีไซน์แบบรัชกาลที่5นะครับ เวลาเราไปแบบเที่ยวต่างจังหวัดเช่นหัวหินน่ะ เราจะเห็นสถาปัตยกรรมอารมณ์ประมาณเนี้ยเหมือนโรงแรมอินเตอร์คอนที่หัวหิน เรียกว่าน่าอยู่ทีเดียวนะครับ และเนี่ยก็ขึ้นมาอยู่ที่ชั้น2แล้วนะครับ จะสังเกตได้ว่า งานของชั้น2เนี่ยมันจะเน้นสไตล์แบบ colonial เป็นหลักนะครับ แล้วก็ ให้อารมณ์แบบ timeless การดีไซน์แบบเนี้ยมันทำให้แบบมันอยู่กับเราได้นานๆนะครับ แล้วก็เน้นว่ามันมี detail ซ่อนอยู่ อย่างงานหน้าบานเนี่ยเขาจะใช้ไม้เป็นหลักเลยนะครับ แล้วก็ทุกอย่างเนี่ยจะมีการเบิ้ลเข้าไปนะครับ เพื่อซ่อนสายไฟ แล้วก็เน้นงานฉลุเป็นหลักนะครับทำให้มันมี detail แล้วก็รายละเอียดมากขึ้น ที่เน้นนั่งอยู่ตรงเนี้ยครับ มันจะเป็นพื้นที่ที่เอาไว้แบบพักผ่อนก่อนที่จะเข้าไปห้องนอนนะ แล้วก็ชั้น2ตรงนี้ครับ มันจะมีฟังก์ชันการใช้งานที่น่าสนใจเลยนะครับ เพราะว่าปกติแล้วชั้น2ของโครงการ Zerene กัลปพฤกษ์เนี่ย มันจะทำเป็น3ห้องนอนนะครับ แต่ว่าตอนนี้เราตกแต่งแล้วก็ ควบรวมให้มันเหลือแค่2ห้องนอน แต่ว่าทำเป็นแบบ2ห้องนอนใหญ่ๆ เป็นห้อง master พูดง่ายๆคือมี2 master bedroom อยู่ที่ชั้น2เลยนะครับทำให้แบบมันมีห้องน้ำในตัว แล้วก็เพิ่มความสะดวกสบายให้มากขึ้นอีกนะครับ เดี๋ยวตามนี้ไปดูที่ห้อง master ก่อนเลยครับ เชิญเลยครับ ทางด้านซ้ายมือตรงนี้ พอเข้ามาแล้วเนี่ยเรียกว่ามันเป็นห้องนอนในฝันของใครหลายๆคนนะครับแล้วก็ออกแนวแบบสายหวานพอสมควร พื้นถึงฝ้าเนี่ยก็ค่อนข้างสูงแล้วก็ทำ volume ซ่อนไฟไว้ให้แล้วนะการเล่น volume แสงแบบเนี้ยครับมันทำให้แบบมี detail มากขึ้นนะครับแล้วก็จะได้แสงธรรมชาติจากทางด้านขวามือที่กระจกตรงเนี้ยมันจะเป็นติดตั้งมาให้ตั้งแต่พื้นถึงฝ้าเลยนะครับแล้วก็มี terrace ที่เราสามารถออกไปเสพบรรยากาศด้านนอกได้นะครับส่วนทางด้านซ้ายมือเนี่ยก็จะเป็นต้นไม้มงคลนะที่ชื่อว่าบุญนาค ก็ปลูกไว้ให้เป็นร่มโพล่มไทรของบ้านหลังนี้นะครับสวยมากๆเลยส่วนห้องนอนหลักตรงนี้นะครับมันก็จะมีพื้นที่ใหญ่มากๆพอสมควรยังสามารถใส่เตียงแบบมากกว่า king size bed ได้นะครับแล้วก็ยังสามารถใส่ตัวของโต๊ะข้างเตียงได้อีก2ฝั่งนะครับส่วนทางหัวเตียงเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นแบบเบิ้ลตัวไม้มาให้แล้วนะครับทำให้มันมีลายแล้วก็มี detail เพิ่มเติมส่วนตรงข้ามเนี่ยก็จะติดตั้งตัวของที่แขวนทีวีแล้วก็ลายฉลุมาให้ มันรู้สึกว่า มีความละมุนอยู่นะแล้วก็มีช่องแสงธรรมชาติที่ ติดตั้งมุ้งลวดไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ในวันที่แบบอากาศดีๆเราก็สามารถเปิดหน้าต่างออกไปได้ ตรงมาอีกเนี่ยก็จะเป็นส่วนของ walk-in closet แล้ว จัดมาให้ตั้งแต่พื้นถึงฝ้าเลยนะครับเป็นหน้าบานใหญ่ๆ6หน้าบานแล้วก็เชื่อมต่อกับห้องน้ำด้านในเชิญเลยครับ ส่วนห้องน้ำตรงเนี้ย ก็จะเป็นห้องน้ำ master ที่จัดเตรียมตัวอ่างไว้ให้อยู่ข้างในเลยนะครับ ส่วนตัวของห้องนอนที่2นะครับก็จะเป็นอีก1 Master Bedroom เหมือนกันแล้วก็แต่ว่าฟังก์ชันการใช้งานเนี่ยอาจจะแตกต่างกันนิดนึงอย่างห้องเมื่อกี้ที่เป็นห้องแรกที่เราไปดูเนี่ยมันจะเน้นเรื่องการแต่งตัวนะครับมี walk-in closet แต่ว่าห้องเนี่ยมันจะเน้นเรื่องของพื้นที่ดูทีวีอยู่ในห้องนอนอีกฟังก์ชันการใช้งานมันอาจจะแตกต่างกันนิดนึงอย่างพื้นที่ที่เน็ตยืนอยู่ตรงเนี้ยมันสามารถจัดวางโซฟาขนาดใหญ่ได้นะครับแล้วก็ติดตั้งทีวีตรงเนี้ย เอาไว้ดูทีวีที่อยู่ในห้องนอนเลยทางด้านขวามือเนี่ยก็จะ built in มาให้เป็นตู้เสื้อผ้าเป็นโถงขนาดใหญ่พอสมควรนะครับเชื่อมต่อกับห้องนอนที่สามารถใส่เตียงขนาด6ฟุตได้ แล้วก็เน้นงาน built in เหมือนเดิมนะครับ ตรงเนี้ยไอเดียดีมากๆเขาทำ built in มาให้แล้วเป็นรูปทรงของไม้นะแล้วก็แค่เราสามารถสั่งตัดเบาะออกมาแล้วก็จัดวางลงไปเนี่ยมันก็สามารถมองวิวที่อยู่ในห้องนอนตรงนี้ได้เลยนะครับจะเป็นพื้นที่สีเขียวที่อยู่ข้างบ้าน เดินตรงมาอีกนิดนึงก็จะเป็นห้องน้ำครับ นี่ ก็จะเป็นห้องน้ำที่มี rain shower แล้วก็มีกระจกนิรภัยจัดเตรียมมาให้เรียบร้อยส่วนช่องอากาศตรงเนี้ยมันก็จะหันไปทางหลังบ้านนะครับแล้วก็หลังบ้านตรงเนี้ยอยากจะให้ดูนิดนึงครับว่านอกจากหลังมุมแล้วเนี่ยหลังบ้านเนี่ยมันเป็นส่วนที่มันไม่ได้ติดกับบ้านหลังอื่นนะ เดี๋ยวตามนี้ไปสรุปกันเลยครับ เป็นยังไงกันบ้างครับหลังที่เน็ตพาชมบ้านหลังนี้สวยถูกใจไหมครับบ้านหลังเนี้ยตั้งอยู่ที่โครงการ Zerene Kallapaphruek นะครับในรูปแบบที่เป็นบ้านหลังมุมแล้วก็หายากมากๆนะครับบนถนนเมนแล้วก็ฟังก์ชันการใช้งานเนี่ยจะแตกต่างจากบ้านอื่นๆในโครงการนะครับเช่นบ้านอื่นๆเนี่ยจะเป็นรูปแบบของ4ห้องนอนแต่ว่าบ้านหลังเนี่ยทำเป็นรูปแบบเพียงแค่3ห้องนอนโดยมี2 Master Bedroom เนี่ยอยู่ที่ชั้นบนนะครับผมบนพื้นที่63ตารางวาแล้วก็พื้นที่ใช้สอยเนี่ยมากถึง243ตารางเมตรเลย จุดเด่นที่มันแตกต่างจากบ้านหลังอื่นมากๆตรงที่ว่ามันมีส่วนที่เป็นสวนหย่อมนะครับติดกับตัวบ้านนี้เลยแล้วก็ด้านหลังบ้านเนี่ยไม่ได้ติดกับใครเลยนะครับถามว่าบ้านหลังเนี่ยเหมาะกับใครนะครับเน็ตมองว่าบ้านหลังเนี่ยอาจจะเหมาะสำหรับคนที่มีสมาชิกในครอบครัวเนี่ยไม่ได้ใหญ่มากนะครับแต่ว่าอาจจะมีผู้สูงอายุสามารถใช้ประโยชน์จากห้องนอนที่อยู่ชั้นล่างได้เหมือนกันนะนอกจากนั้นเนี่ยน่าจะเหมาะสำหรับคนที่มองหาบ้านที่มีสไตล์แบบ Britishcottage นะครับบวกกับ Colonial ที่เป็นคนที่มี detail พอสมควรนะครับต้องการอยู่บ้านที่มีสไตล์อบอุ่นก็น่ารักเป็นบ้านชวนฝันของใครหลายๆคนนะครับผม อย่างบ้านหลังเนี่ยมันพร้อมที่จะเข้าอยู่เลยนะครับแล้วก็ลดความกังวลเรื่องของการให้ผู้รับเหมาเข้ามาตกแต่งแล้วก็ประหยัดเวลาได้ไปเป็นแบบปีกว่านะครับเพราะว่าบ้านหลังเนี่ยใช้เวลาตกแต่งมากถึงปีครึ่งเลยนะครับถ้าใครสนใจอยากจะมาดูบ้านแล้วก็สัมผัสบรรยากาศทั้งหมดนะครับสามารถติดต่อเน็ตได้ที่ QR code ที่เน็ตแปะไว้ให้นะครับหรือว่าเบอร์โทรศัพท์ 0984533390 ครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วก็ถ้าใครมีทรัพย์อยากจะฝากขายนะครับสามารถติดต่อเน็ตได้ตลอดเวลาครับเน็ตรับสายเองวันนี้ Nett RemaxGreenway ลาไปก่อนสวัสดีครับ ขอไปโหนต่อกันแล้วครับ <laughs>